สวัสดีค่ะ วันนี้รายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์นะคะ จะมาแนะนำแนวทางในการกำจัดแมลงให้สิ้นซาก ในช่วงอากาศร้อนแล้งแบบนี้นะคะ แมลงจะมีพัฒนาการที่แตกต่างไปจากเดิม อย่างเช่นในระยะไข่ ถ้าหากว่าอยู่ในอุณหภูมิต่ำ แมลงจะมีจำนวนวันในการฟักไข่นาน แต่ถ้าอุณหภูมิสูง แมลงจะฟักไข่เร็วขึ้น นั่นหมายความว่าแมลงจะมีวงชีวิตได้วงรอบมากกว่าเดิม จำนวนแมลงก็จะมากกว่าเดิม ข้อที่ 2 ขบวนการเมตาบอลิซึมในตัวแมลง แมลงจะมีปฏิกิริยาในการหิวทำให้มันอยากกินอยากทำลายพืชมากกว่าเดิม อันดับที่ 3 นะคะ เราพบว่า แมลงมีความสามารถในการต้านทานสารได้มากขึ้น เมื่อพี่น้องเกษตรกรใช้อัตราการพ่นยาแบบเดิม สมมติว่าพ่นยาทุก 5 วัน ปรากฏว่ามันเกิดมาใหม่อีกแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้รุ่นที่เหลือมันก็จะสามารถทนทานต่อสารที่เราพ่นไป มันทำให้เราไม่สามารถกำจัดแมลงได้อย่างหมดจด วันนี้ยูนิไลฟ์มีแนวทางในการควบคุมแมลงค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักก่อนนะคะ ว่าแมลงแต่ละชนิดเนี่ย มันมีลักษณะเป็นยังไง แล้วเราจะตัดวงจรชีวิตมันได้ยังไง มาทำความรู้จักวงจรชีวิตของเพลี้ยไฟกันค่ะ เพลี้ยไฟ ระยะไข่ 2-4 วัน ตัวอ่อนวัย 1 อายุ 1-2 วัน ตัวอ่อนวัย 2 อายุ 2-4 วัน เมื่อเข้าดักแด้จะใช้เวลา 3-5 วัน และเป็นตัวเต็มวัย 14-30 วัน สรุปก็คือเพลี้ยไฟทำลายพืชยาวนานมาก มาทำความรู้จักไรกันบ้างค่ะ ไรมีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไรแดงไรแมงมุมไรขาวพริกไรเหลืองส้มเป็นต้น วงจรชีวิตไรสั้น ผสมพันธุ์ 2 วัน ไข่ฟักเป็นตัว 3-5 วัน ตัวอ่อน 1-2 วัน ตัวเต็มวัย 2 วัน สรุป ไรวงจรชีวิตสั้นไม่ถึง 10 วัน ก็ออกไข่ออกมา จึงจำเป็นต้องคุมไข่กำจัดตัวแก่ เอาตัวอย่างหนอนมั่งนะคะ หนอนที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือหนอนกระทู้ลายจุดข้าวโพดค่ะ หนอนกระทู้ลายจุดข้าวโพดเนี่ยวงจรชีวิต ตัวเต็มวัย 10-21 วัน ออกไข่เป็นหนอน 14-22 วัน เป็นดักแด้ 7-13 วัน ช่วงที่ทำลายพืชคือหนอน และก็สามารถอพยพไปได้ไกล กินอาหารได้หลากหลาย จึงมีความสามารถระบาดได้ง่าย ตายยาก เพราะว่ามีระยะดักแด้ซึ่งไม่สามารถทำลายได้ แนวทางในการกำจัดเราใช้ในการป้องกันอย่าให้เกิด หรือเกิดมาในระยะวัยอ่อนทำลายจะง่ายฝ่าปล่อยให้เป็นตัวแก่ ยกตัวอย่างพวกเพลี้ยไฟนะคะ เพลี้ยไฟเนี่ยเป็นตัวแทนของตระกูลเพลี้ยอื่นๆเลย ซึ่งในการระบาดเนี่ยเราจะพบว่ามันสามารถทำลายทุกพืชได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะนาวทุเรียนนะคะ ในการทำลายเพลี้ยไฟเนี่ยเราควรจะทำลายก็คือคุมไข่ไม่ให้เพลี้ยไฟ ฟักไข่ออกมาได้นะคะ หรือว่าระงับการลอกคราบมัน โดยการใช้อวอร์ด 40 SC มันจะสามารถลดจำนวนการฟักไข่ ระงับการลอกคราบทำให้ตัดวงจรของเพลี้ยไฟได้ หรือถ้าหากมีการระบาดแล้ว แนะนำให้ใช้ไฮนิว 20 หรือเทนสตาร์เพราะว่าทั้งสองตัวนี้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคสูง อีกทั้งระยะการเว้นระยะการเก็บเกี่ยวสั้น ทำให้พืช มันมีความปลอดภัยทำให้เราสามารถนำมาบริโภคได้ หลังการฉีดพ่นประมาณ 5-7 วัน ยกตัวอย่างหนอนนะคะ หนอนเนี่ยมันจะระบาดในทุกพืชเลย สมมติว่าเป็นนาข้าวก็เป็นหนอนม้วนใบ หนอนกอข้าว ก็หนอนทุกชนิดเนี่ยจะมีความร้ายแรงมาก เราก็เลยมีขบวนการในการที่จะควบคุมมันก็คือ ตัดวงจร แนะนำใช้วอเดอร์ไดฟูเบนซูรอน วอเดอร์นะคะ เป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของแมลง จะตัดวงจรของแมลงทำให้แมลงไม่สามารถลอกคราบจากวัยหนึ่งไปสู่อีกวัยหนึ่งได้ ผนังเซลล์ของแมลงจะเปราะและบางทำให้แมลงไม่สามารถคงรูปร่างอยู่ได้ หากเราพบว่ามีหนอนระบาดแล้วนะคะ เราสามารถที่จะใช้สารในการกำจัดหนอน ไม่ว่าจะเป็นคอนลิงอีมาเมกตินเบนโซเอตเป็นสารที่มีความสามารถในการดูดซึมและแทรกซึม ถ้าเมื่อสัมผัสตัวหนอน หนอนจะเป็นอัมพาตหยุดทำลายพืชโดยทันที หนอนจะตายในที่สุด โดยที่ผลผลิตเราจะไม่เสียหาย ตัวที่2ที่แนะนำในการกำจัดหนอนก็คือดีฟิต50 เป็นสารที่ถูกตัวตายกินตาย และมีกลิ่นเฉพาะตัว สามารถที่จะมีกลิ่นไล่ผีเสื้อ ไม่ให้มาวางไข่ในแปลงของเราได้ เพราะฉะนั้นหากเกิดปัญหาพบหนอนระบาด เลือกใช้ วอเดอร์บวกคอนลิง หรือวอเดอร์บวกดีฟิต50 จะช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างเด็ดขาด สำหรับวันนี้รายการมุมหมอพืช ก็ขอลาพี่น้องเกษตรกรไปก่อน พบกันใหม่รายการหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ